อันนี้คือฝั่งที่ทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ทาครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดเนื้อซีซีนะคะ เนื้อบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ป้องกันรังสี UVA และ UVB SPF 50 PA บวกบวกเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อบางเกลี่ยง่ายด้วยไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ พร้อมตัวบำรุงด้วยนะคะ ก็คือทาครีมกันแดดก็จบตัวบำรุงด้วยเหมือนกัน ทาแล้วหน้าก็จะฉ่ำนะคะ ไม่มีความมันมากนะ แล้วก็ไม่วอกไม่ลอยนะคะ ตัวนี้ทาแล้วเกลี่ยง่ายเห็นไหม แป๊บเดียวเกลี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็ทาได้ทุกสีผิวเลย เพราะว่าเขาจะปรับระดับสีนะคะ ให้ดูเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ เข้ากับผิวของเราได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้ SPF 50 นะคะ เป็นของแบรนด์ยิ้มนะคะ กันแดดนะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ไม่วอกไม่ลอยนะคะ แล้วก็ <coughs> เห็นไหมเนื้อเนียนติดกับผิวหน้าเลยนะคะ ดูเหมือนไม่ได้เมคอัพแต่ก็มีอะไรนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้าโทนออกธรรมชาติ แล้วก็อยากจบที่การแต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะอันนี้แนะนำได้เลยว่าตัวนี้ไม่ต้องทาแป้งซ้ำอีกเลยนะจ๊ะ จบเลยคือทาครีมกันแดดแล้วก็เมคอัพไปในตัวเลยนะคะ ของแบรนด์ยิ้มนะคะใคร